สวัสดีค่ะ หลอนจากเรื่องจริง วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่อง เจ้าของห้อง ก่อนอื่น ต้องขอชี้แจง กรณีแฟนๆ ที่ติติงและติชมเข้ามา ขอให้พูดด้วยน้ำเสียงปกติ ทางช่อง ขอน้อมรับฟัง พร้อมปรับปรุง และขอบคุณแฟนๆ ที่ให้กำลังใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย ปิดไฟ แล้วตั้งใจฟัง ความหลอนจะป้อนความน่ากลัว และกระซิบข้างๆหู ให้คุณได้ฟัง เริ่มเรื่องที่ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว ซึ่งอีกไม่กี่วันจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ เราเดินทางท่องเที่ยวกันไป จนถึงจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ซึ่งมีตลาดน้ำที่สวย และเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก โดยเราจองห้องพักสองคืน เราเคยมาพักที่นี่เมื่อปีก่อน และเราได้ห้องชั้นบน มาพักคราวนี้ เราขอ request ว่าเราต้องการนอนห้องชั้นล่าง เนื่องจากปีก่อนเราได้ห้องพักซึ่งอยู่ด้านบนแล้ว เรารู้สึกอึดอัด มันเป็นบรรยากาศที่บอกไม่ถูก รวมทั้งเสียงแปลกๆ เอี๊ยด อาร์ต ตลอดเวลา แฟนเราบอกว่าคงไม่มีอะไรหรอก น่าจะเป็นเสียงต้นไม้สูงใหญ่ที่อยู่ใจกลางบริเวณที่พัก แล้วกิ่งก้านสาขาเสียดสีกับหลังคา การให้เหตุผลและขอ request จึงเป็นผลสำเร็จ เพราะยังมีห้องชั้นล่างที่ว่างอยู่ ซึ่งจะกล่าวถึงลักษณะของรีสอร์ทที่เรามาพักในตอนนั้น รีสอร์ทจะเป็นแนวอนุรักษ์ แบบบ้านไม้เก่า แบบละครพีเรียด แล้วนำมา renovate ใหม่ ทาสีขาว ดูสะอาดตา ไม่มีความน่ากลัวใดๆเลย บริเวณภายในรีสอร์ท มีต้นปีบปลูกอยู่หลายต้น เมื่อเราเดินเข้ามา เราจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกปีบนั้น ซึ่งลำต้นตั้งตรงและสูงจนถึงหลังคา และเมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้อง ก็มีที่นอนปูด้วยผ้าสีขาว มีม่านลายลูกไม้บางๆ และมีม่านข้างบนประตูห้องเป็นลายฉลุตรงปลาย แต่ทึบตรงส่วนบนทั้งผืน ซึ่งเตียงนอนเป็นไม้ลายฉลุสวยงาม ดูโบราณ และแฟนเราก็ชอบมากๆ ปลายเตียงมีโทรทัศน์ และโต๊ะเครื่องแป้งตั้งอยู่ ด้านข้างหัวเตียงมีบทสวดมนต์ตั้งไว้ให้ พร้อมน้ำเปล่าสองขวด เมื่อเราสำรวจห้องพักด้วยความพึงพอใจ ก็คุยกันว่า นอนสักงีบ เนื่องจากขับรถมาไกล ซึ่งเราจะทำแบบนี้เป็นประจำ เมื่อถึงที่พัก พวกเราต้องนอนพักผ่อนกันก่อน แล้วค่อยเที่ยวต่อ ค่อยไปเดินตลาดน้ำกัน เพราะกลางคืนจะมีร้านอาหารริมแม่น้ำ พร้อมดนตรีสด บรรเลงเพลงแจ๊สอยู่หน้าที่พักของเรา ตอนนั้นเราจำได้แม่นเลยว่า กึ่งหลับกึ่งตื่น เพราะอาจจะผิดที่ เราก็นอนช่วงบ่ายๆ ให้ความรู้สึกว่ามีคนเดินออกมาจากห้องน้ำ แต่ก็ไม่ได้สงสัย คิดว่าแฟนลุกไปเข้าห้องน้ำ ก็เลยหลับต่อ เมื่อตื่นแล้วก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟัง ถึงเวลาเย็นเราก็ลงไปหาอะไรทานริมน้ำที่ด้านหน้ารีสอร์ท เมื่อทานเสร็จเดินเล่นเพลินๆจนได้เวลาพอสมควร เราก็กลับเข้ามาที่พักเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆ ซึ่งก็ไม่ดึกมาก แต่ในรีสอร์ทก็เงียบมากเช่นกัน เหมือนแทบจะมีเราแค่สองคน แต่คิดในใจว่าแขกที่มาพักเข้านอนเร็วเหลือเกิน ระหว่างที่เดินเข้ามาตรงกลางรีสอร์ทจะเป็นลานที่มีต้นปีบ ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้จะหอมมากในเวลากลางคืน บางคนก็อาจจะชอบกลิ่นของมัน แต่สำหรับเราสองคนเรารู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ สงสัยจะดูหนังผีมากเกินไป พยายามคิดบวก ดีกว่ากลิ่นเหม็นๆใช่ไหม คืนนั้นเราเปิดทีวีดูกันจนดึก แล้วก็หลับกันไป โดยที่ทีวียังเปิดอยู่ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจ มีเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากบนหลังคา ตอนนั้นเราลืมตาแบบหรี่ตา แต่ก็ไม่ได้ขยับส่วนไหนของร่างกาย นอนฟังอยู่แบบนั้น จนแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่เสียงในทีวีแน่นอน จึงขยับมือไปสะกิดข้อมือของแฟน แล้วส่งซิกให้แฟนนอนนิ่งๆ แล้วให้เงี่ยหูฟังว่า ได้ยินเสียงเหมือนกันหรือเปล่า มาถึงตอนนี้ เราสองคนใจเต้นแรงมาก เพราะเสียงนั้นมันดังเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างอยู่บนหลังคา แล้วเหมือนพยายามเดินไปเดินมา ดังแสกสากแสกสาก และเสียงก็เงียบไป แต่กลับมาดังอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนแทนอีกครั้ง ตอนนั้นมือของเราสองคนเปียกไปด้วยเหงื่อ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากนอนฟังเสียงนั้นจนเช้า พอเช้าเราก็รีบแต่งตัวเพื่อจะเช็คเอาท์ และเลือกที่จะไม่นอนต่ออีกคืนที่นั่น ยอมเสียเงินทิ้งไปหนึ่งคืน แน่นอนความสงสัยที่เกิดขึ้น ผ่านไปเฉยๆไม่ได้ตามสไตล์ของเรา เราตั้งใจแล้วว่าเราจะต้องถามให้รู้แน่ว่ามันเป็นอะไร อีกใจหนึ่งก็คิดว่าจะมีสักที่ไหมที่ไม่ต้องมีเรื่องให้สงสัย คิดในใจว่าถ้าให้ชินไม่น่าจะชิน น่าจะหัวใจวายตายไปซะก่อน ดังนั้นเราเลิกที่จะเกรงใจ ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดกับเราให้เจ้าของที่พักฟัง คนฟังถึงกับหน้าถอดสี รีบขอโทษ อีกแล้ว และคืนเงินค่าห้องให้เรา เราบอกว่าไม่เอาค่ะ แล้วเขาก็เดินหายไปหลังบ้าน พร้อมชุดหนังสือสวดมนต์ชุดใหญ่ ใส่ถุงสังฆทานสีทองสวยงาม มาให้เราสองคน แล้วบอกเราว่าขอโทษด้วย โดยไม่อธิบายเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น แต่แนะนำให้เราเดินไปใส่บาตรที่ท่าน้ำด้านหน้ารีสอร์ท โดยไม่คิดค่าของใส่บาตรใดๆทั้งสิ้น แถมยังบอกว่าหากมาพักอีก จะลดค่าห้องให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนั้นเราคิดในใจว่าไปไงมาไงก็ไม่น่าจะลงเอยกับที่นี่อีก นอนก็แทบไม่ได้นอน แถมอะไรเป็นมายังไงก็ไม่รู้ นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีก่อนหน้า เมื่อเวลาผ่านไป บวกกับความคิดถึงบรรยากาศเดิมๆ ตลาดน้ำ จิบเบียร์ฟังดนตรีสดเพราะๆ การได้ตักบาตรในตอนเช้า มันก็สร้างความประทับใจขึ้นได้มาก แต่ถามว่าลืมเหตุการณ์ครั้งนั้นไหม ไม่ลืมแน่นอน ประกอบกับที่พักอื่นๆ ก็ค่อนข้างจะเต็ม และห้องไม่ค่อยสวยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ ห้องที่สวยและบรรยากาศดีก็อยู่ไกลไปจากตลาดน้ำมากนัก เวลาผ่านไปความกลัวเริ่มจะลดน้อยลง แรงจูงใจที่จะมาพักที่เดิมอีกครั้ง จึงตัดสินด้วยเหตุผลสุดท้าย คือครั้งนี้ที่เรามาพัก เราจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น เหตุการณ์ที่ผ่านมา จึงกลายเป็นเรื่องเล็กซะงั้น เห็นดีเห็นงามกันขึ้นมา พร้อมบอกว่า ก็ได้ยินแต่เสียงนี่ อาจจะคิดกันไปเองก็ได้ เป็นงั้นไป ตามที่เล่าในตอนแรกเลย พักครั้งนี้เราขอ request ห้องข้างล่าง ห้องติดริมน้ำ เท้าความไปว่า ทุกห้องที่นี่มีชื่อหมดทุกห้อง แทนเลขหน้าห้อง มีชื่อห้องทุกชื่อ ซึ่งคาดว่าตั้งเพื่อความเก๋ไก๋ให้เหมาะกับที่พัก ที่พยายามออกแบบให้ดูโบราณโบราณ ดูวินเทจนิดหนึ่ง เหมือนบ้านผู้ดีในสมัยรัชกาลที่เจ็ด เหมือนบ้านเจ้าคุณยังไงอย่างนั้น ชื่อห้อง อาทิเช่น ห้องเจ้าคุณ ห้องคุณหญิงนวล ห้องแม่นม ส่วนเราได้ห้องคุณหญิงย่า ลักษณะที่เห็นคือ เหมือนเดิม ตามลักษณะของห้องที่เจ้าของห้องใส่ใจทั่วไป คือห้องสวย สะอาด แปลนห้องก็ยังคงเดิม โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ปลายเตียง และอีกลักษณะเดิมคือ พอเดินออกมานอกห้อง ก็หอมดอกปีบเหมือนเดิม คราวนี้ต้นใหญ่กว่าเดิม ดอกเยอะกว่าเดิม จากแต่ก่อนที่รู้สึกวิววิว ขนลุก พอหอมมากๆ กลับชอบมันขึ้นมา เหมือนมีอะไรดึงดูดใจให้เราตั้งใจที่จะมานอนที่นี่อีก ด้วยรอบนี้ที่มาที่พักตรงกับวันเสาร์ คนเยอะ พลุกพล่าน เรื่องราวในอดีตจึงถูกลืมลงอย่างง่ายดาย ด้วยบรรยากาศที่ใกล้ปีใหม่ด้วย ผู้คนสนุกสนาน จุดพลุ จุดดอกไม้ไฟสวยงาม นั่นเป็นปีที่เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขอีกปีหนึ่ง แฟนเราก็หิ้วเบียร์กลับมากินที่ห้องอีกหนึ่งขวด เมื่อจัดการเรียบร้อยแล้ว เขาก็หลับไป ส่วนเราก็อาบน้ำ เพื่อจะนั่งทำงานต่อสักชั่วโมง พอดีมีงานค้าง จึงหิ้วมาทำงานให้เสร็จ ด้วยไม่อยากให้ทำงานค้างข้ามปี ทำไปสักพัก ก็สวดมนต์ เข้านอนตามปกติ ซึ่งคราวนี้เปิดไฟหัวเตียงกับไฟห้องน้ำเอาไว้ ด้วยความคลึกครื้นในเทศกาลปีใหม่ ทำให้เราลืมทุกอย่างจนหมดสิ้น หลับลงอย่างง่ายดาย ไม่ได้คิดอะไร มีความรู้สึกว่านอนไปได้ไม่นาน คาดว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เสียงเดิมที่เคยได้ยิน มันมาอีกแล้ว แต่เอ๊ะ นี่เรานอนอยู่ชั้นล่าง ทำไมยังได้ยินเสียงเหมือนเดิม เรานอนลืมตาด้วยความสงสัย ตาก็ต้องจ้องไปที่เพดาน เพราะเราลืมตาอยู่ กำลังใช้ความคิด และฟังเสียง พลันภาพแห่งความทรงจำ หรือเสียงแห่งความทรงจำมันก็กลับมา แต่ไม่ทันที่จะคิดอะไรไปมากกว่านั้น พัดลมเพดานที่มีโคมไฟอยู่ด้วย ลักษณะเพื่อตกแต่งห้องเพื่อความสวยงามแนววินเทจเท่านั้น ใช้งานไม่ได้ สวิตช์ก็ไม่มีให้เปิด แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิด เพราะในห้องมีแอร์ ที่ต้องเท้าความถึงพัดลมประดับ เพราะพัดลมที่ว่าไม่ได้มีเพื่อใช้มีเพื่อประดับ มันแกว่ง คือแกว่งไปมา ซ้าย ขวา เหมือนมีคนผลัก ใครเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วไม่กลัวบ้าง เพราะคราวนี้นอกจากเสียงภายนอก พัดลมยังแกว่งอีก เราจึงลุกขึ้นนั่งในทันที เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ตาลาย เราลุกขึ้นนั่งแล้ว คิดว่าพัดลมจะหยุด เพราะตาลาย แต่พัดลมกลับแกว่งแรงขึ้นอีก คราวนี้ เรารีบลงไปนอนเอาผ้าห่มคลุมหัว จะเรียกแฟนก็ไม่กล้า กลัวแฟนตกใจแล้วโวยวาย ยิ่งถ้าเป็นแบบนั้น เราว่าเราช็อกตายแน่ๆ เสียงแกว่งยังคงได้ยินอยู่ แต่เสียงไม่ดังมาก เพราะพัดลมลักษณะนี้เขาไม่ได้ออกแบบให้แกว่งได้ เขาออกแบบให้หมุน มันแกว่งได้ยังไง ด้วยความสงสัยและความอยากรู้ เราค่อยๆเปิดแง้มผ้าห่มออกมาดูอีกครั้ง ใช่ค่ะ มันไม่แกว่งแล้ว แต่มันหมุน หมุนเบาๆ หมุนแบบเลเวลหนึ่ง แต่ความกลัวตอนนั้นมันเลเวลสิบ เขย่าแฟนแรงมาก เพื่อให้แฟนตื่น แต่แฟนก็ไม่ตื่น คงเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ เรากลัวมาก หัวใจแทบจะหลุดออกมาตรงนั้น ภายใต้ผ้าห่มของเรา เราก็ยังเขย่าแฟนแบบสุดแรงเกิด ให้ตื่นให้ได้ เรากลัวมาก ผ่านไปได้ไม่นาน พร้อมความสั่นเทาที่เรากลัว เหมือนจะมีไข้จับ พลันเสียงหมุนพัดลมหึ่งหึ่งก็เงียบลง หัวใจค่อยๆเต้นช้าลง เริ่มรู้สึกดีขึ้น แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดผ้าห่มที่คลุมโปงอยู่ แต่ความรู้สึกโล่งอก มันมีเข้ามามากแล้ว ผ่านไปไม่ทันถึงห้านาที ได้ยินเสียงเปิดสวิตช์ไฟที่หัวเตียงฝั่งที่แฟนนอนอยู่ แต่ก็เอ๊ะ ไฟหัวเตียงเปิดอยู่แล้ว จะว่าแฟนเอื้อมไปปิดสวิตช์ไฟก็ไม่ใช่ เพราะแสงสว่างลอดผ้าห่มให้รู้ว่าไฟยังเปิดอยู่ และแฟนก็นอนนิ่งไม่ไหวติงเลย แล้วเสียงก็ดัง แป๊ก ก็ดังขึ้นมาอีก แล้วก็ดังขึ้นอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้ง เป็นจังหวะที่เว้นเวลาประมาณสองวินาทีต่อหนึ่งครั้ง เราคิดว่า พอกันทีกับการลืมความน่ากลัวอะไรง่ายๆ เพียงเพราะส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่คุ้มเลยจริงๆ เสียงดังแป๊ก ยังคงดังต่อเนื่อง เป็นเสียงเหมือนเปิดปิดสวิตช์ไฟ เราคิดว่าณตอนนั้น ขนทุกส่วนของร่างกายลุกไปหมด โดยเฉพาะผม ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เส้นผมยังอยู่บนหัวอีกหรือเปล่า แต่ก็ตัดสินใจที่จะเปิดผ้าห่มออกมา ความกลัวจนโมโห เคยเกิดขึ้นกับใครบ้าง แต่เวลานั้นมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว เรารวบรวมความกล้าทั้งหมด ลืมตาขึ้นในทันที เมื่อได้ยินเสียงแป๊กนั้นอีก แต่เราก็เห็นสวิตช์ไฟยังเปิดอยู่เหมือนเดิม และลืมตามองจ้องไปที่สวิตช์ไฟ เพื่อจะฟังและดูว่าถ้าได้ยินเสียงแป๊กอีก สวิตช์จะดีดลงมาเหมือนไฟโดนปิดหรือเปล่า เรามองอยู่ประมาณห้านาที ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก จึงหลับตาลงอีกครั้ง คิดในใจ ขอให้หลับ ขออย่าให้ได้ยินอะไร ขอให้เช้าเร็วๆ แต่สิ่งที่ขอไม่เป็นผล เพียงหลับตาลงได้แป๊บเดียว เสียงแป๊กก็ดังขึ้นอีก คราวนี้เราไม่ลืมตา พยายามข่มตาให้หลับ เสียงแป๊กก็ดังต่อไป ดังทิ้งจังหวะทุกสองวินาทีเหมือนเดิม ดัง แป๊ก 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 ความโมโหมีมากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้เรารู้จังหวะว่าจะดังจะเว้นช่วงประมาณไหน เราหันหน้าไปทางสวิตช์ไฟทั้งที่หลับตา ฟังเสียง แป๊ก แป๊ก และลืมตาขึ้นให้ทันและพอดีกับเสียงแป๊กที่จะดังในจังหวะต่อมา ปรากฏว่าเราลืมตามาทันเสียงแป๊กนั้น แต่มองไม่เห็นอะไร และแน่นอน มันเหมือนผีหลอก แต่ผีไม่คิดว่าเราจะลืมตาจังหวะที่ดังพอดี และเสียงแป๊กก็เงียบไป เพราะทุกครั้งที่เราลืมตาที่ผ่านมา เราจะลืมตาหลังจากมีเสียงแป๊กนั้นดังขึ้นแล้ว คราวนี้เราจึงคิดว่าเราเข้าข่ายลักษณะหลอกผี เพราะผีเงียบเสียงไม่ทัน เราเกือบจะดีใจแล้ว ที่จะปลดล็อกเรื่องกลัวผีนี้ได้ เราคิดว่าครั้งนี้เราชนะ และเราจะไม่กลัวผีอีกต่อไป ถ้าเจอแบบนี้อีก เราจะไม่กลัว แต่เราจะขอให้เบาๆหน่อย เราจะได้นอนแบบเต็มอิ่ม เวลาไปเที่ยวสักที ทุกอย่างเกือบจะดีแล้ว เกือบจะจัดการกับความคิดตัวเองได้แล้ว ถ้าบังเอิญไม่หันไปเห็น สวิตช์ไฟที่ดังครั้งสุดท้าย แล้วลืมตามามองทัน มันดีดตัวลงมา เหมือนกดปิดสวิตช์ไฟ แต่ไฟหัวเตียงไม่ได้ดับลงแต่อย่างใด เป็นที่แน่ชัด เราโดนผีหลอก และผมเหมือนจะร่วงลงมาหมด แต่อะไรยังไง คือที่นี่จะมีผีทุกห้องเลยใช่ไหม หรือทุกที่ที่เราพักเลยมันก็ไม่ใช่ ที่เราไปพักบางที่ก็แสนจะหลับสบายเต็มอิ่มจนถึงเช้า แต่เราก็ไม่ได้เอามาเล่า เพราะช่องนี้ไม่ใช่ช่องห้องพักดีผีคุ้ม ช่องนี้คือช่องประสบการณ์เรื่องผีล้วนๆ เรื่องหลอนจากเรื่องจริง ไม่ว่าจะจากตัวเอง จากเพื่อนๆ หรือญาติพี่น้อง มารวมอยู่ที่นี่ ก่อนกลับ เราไม่ได้คุยกับเจ้าของที่พักหรือพนักงานอีก ไม่มีอะไรจะต้องเล่ากันแล้ว เพราะค่อนข้างจะแน่ใจว่าพวกเขาทุกคนรู้ดี แต่เราเสียความรู้สึกไปแล้ว เดินไปถึงรถ ขึ้นรถไม่ได้ ดันลืมกุญแจรถไว้ที่ห้อง เราก็เลยรีบวิ่งไปเอากุญแจรถ เพราะต้องทำเวลาไปคืนรถเช่าที่กรุงเทพแล้ว แต่ก็ต้องบอกเจ้าของที่พักก่อน กลัวเสียมารยาท เจ้าของบอกว่าคนงานเก็บห้องอยู่ เดี๋ยวจะโทรให้เขาเอามาให้ เราบอกไม่เป็นไร เผื่อมีอะไรลืมไว้อีก จะกลับไปดู แล้วเราก็กลับเข้าไปอย่างเงียบๆ ก่อนจะถึงห้อง เราได้ยินเสียงแว่วๆ แต่จับใจความได้ว่า คุณย่าขา หนูเอาเครื่องคาวหวานมาให้ แล้วก็ดอกปีบของคุณย่า วันนี้คุณย่าอย่าเพิ่งหลอกหนูนะคะ ให้หนูทำห้องให้เสร็จก่อน หนูไม่อยากโดนไล่ออกค่ะ ด้วยความอยากรู้ว่าคนงานพูดกับใคร และกลัวของหาย จึงพรวดเข้าไป เห็นคนงานกำลังยกสำรับเล็กๆ ขึ้นไปวางบนชั้นริมขอบประตูด้านบน ที่เราต้องเดินผ่านเข้าออก ประตูบานนั้นที่เคยมีม่านอยู่ด้านบน แต่วันนี้ม่านถูกเปิดออก และสิ่งที่เห็นหลังม่านคือ โกศใส่กระดูก รูปถ่ายผู้หญิงสูงอายุ ดูมีฐานันดรศักดิ์ในยุคนั้น เป็นภาพขาวดำ ใส่โจงกระเบน ใส่เสื้อสีขาวแขนยาวไหล่ฟูๆ มีผ้าคาดคล้ายๆสายสะพาย ถือไม้เท้า แต่รูปมีความชำรุด มีการลอกล่อนออกมาบริเวณใบหน้า จึงไม่เห็นหน้าผู้หญิงในภาพดังกล่าว และยังเห็นพานใส่ดอกปีบที่เหมือนเพิ่งมาเปลี่ยนใหม่ ยอมรับเลยว่าช็อกมากที่มาเจอเรื่องราวแบบนี้ เรานอนกับโกศใส่กระดูกทั้งคืน ห้องนี้มีเจ้าของที่ส่งต่อถึงลูกหลาน จริงๆไม่ใช่เรื่องผิดหรอก สมบัติที่ส่งต่อลูกหลาน แต่ลูกหลานควรจะเก็บโกศไว้ในที่ที่เหมาะสม ไม่ใช่อยู่กับห้องเจ้าของเดิม ที่เขาพร้อมจะอยู่กับเราด้วยตลอดเวลา จากความตกใจ ความโกรธ เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นของเซ่นไหว้ มือหยิบกุญแจ และฝากบอกคนงานไปว่า สิ่งที่พวกคุณทำมันไม่ถูกต้อง พวกคุณไม่สนใจเลย ที่ลูกค้าจะประสบกับอะไรบ้าง หยิบกุญแจแล้วกำลังจะหันออกไป แต่หางตาเหลือบไปเห็นใครยืนอยู่หลังผ้าม่านในห้องน้ำเพียงครึ่งตัว มองจากเท้าขึ้นไปมันคุ้นๆ ทั้งรองเท้า ถุงเท้ายาว ไม้เท้า โจงกระเบน ชายเสื้อ และใบหน้าที่ลอกล่อนเหมือนรูปภาพถ่าย ไม่มีผิดเพี้ยนเลย ถึงม่านจะบังอยู่เพียงครึ่งตัว เราทรุดลงนั่งกับพื้นแล้วก้มลงกราบขอขมาอย่างอัตโนมัติ แต่มันลุกไม่ขึ้น ทำอะไรต่อไม่ได้เลยจริงๆ เรารู้ตัวอีกที คนงานพยายามประคองเราออกจากห้องไปส่งถึงที่รถ คงไม่ต้องเดาว่าเราจะช็อกไปนานเท่าไหร่ ถึงจะเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้แฟนเราฟังได้ หวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะชินกับเรื่องราวแบบนี้ เรื่องราวที่ทุกคนบอกว่าเป็นโลกขนานไม่มีวันมาพบเจอ แต่สิ่งที่เราเจอมันไม่ใช่เส้นขนานเลย เจ้าของห้องจากหลอนจากเรื่องจริงได้จบลงแล้ว ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ